แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแจกแจงบัญชีสโมสรในรอบไตรมาสสุดท้ายของปี 2024 โดยล่าสุดทีมดังเมืองแมนเชสเตอร์ใช้เงินรวมไปมากถึง 14.5 ล้านปอนด์เพื่อปลดเอริกเทนฮากและทีมงานทั้งเรเน่ฮาร์กเยลเทนรูเวล่า ปีเตอร์โมเรล และรุดฟานนิสเตลรอย รวม 10.4 ล้านปอนด์พร้อมทั้งควักกระเป๋าอีก 4.1 ล้านปอนด์เพื่อปลดแดนแอชเวิร์ธออกจากตำแหน่งทั้งที่ทำงานไปได้เพียงแค่ 5 เดือนเท่านั้น นอกจากใช้เงินปลดแอชเวิร์ธแล้ว ต้องอย่าลืมว่าแมนยูยังเคยจ่ายค่าชดเชยให้กับนิวคาสเซิลจำนวน 2.5 ล้านปอนด์เพื่อฉีกสัญญาของแอชเวิร์ธให้ออกจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คด้วย ซึ่งทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานเพิ่มเติมว่า ผีแดงใช้เงินปลดกุนซือนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2013 หรือเกินกว่า 10 ปี รวมเป็นเงินกว่า 70 ล้านปอนด์ โดยในเดือนมิถุนายนปี 2022 สโมสรหมดเงินไป 24.7 ล้านปอนด์จากการปลดโอเลกุนาโซชา และลาฟลังนิก รวมถึงสตาฟของทั้งสองกุนซือ แมนยูไนเต็ดยังควักเงินจ่ายให้กับเดวิดมอย 5 ล้านปอนด์ หลุยส์ฟานเกา 8.4 ล้านปอนด์ และโชเซ่มูรินโญ่อีก 19.6 ล้านปอนด์ จึงส่งผลให้เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมถึงกับต้องรัดเข็มขัดโดยการลดค่าแรงอดีตนักเตะ จนถึงปลดพนักงานออกไปอีกหลายร้อยคน